สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผม มิสเตอร์ Dunpurin ซึ่งในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยอยากที่จะใช้ Facebook นะครับหลายๆ User แต่ว่าเราติดตรงที่เอ๊ะเราจะทำยังไงดี เราต้อง login logout login logout อย่างนั้นเหรอ แต่จริงๆแล้วนะครับสามารถทำได้หลายวิธี จริงๆแล้วเนี่ยผมจะใช้อยู่ด้วยกัน 2 วิธี วิธีแรกเนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปติดตั้งอะไรมากมาย ก็คือเพื่อนๆเนี่ยติดตั้งเบราว์เซอร์เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ผมใช้เบราว์เซอร์ถึง 3 เบราว์เซอร์กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Firefox ไอเจ้า Google Chrome แล้วก็ IE หรือว่า Internet Explorer จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถติดตั้ง 3 ตัว แล้วก็สามารถล็อกอิน Facebook ได้ถึง 3 User แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ใช้วิธีนี้ ผมได้ไปเจอวิธีหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าผม จะมาแนะนำวิธี ซึ่งวิธีเนี้ยถือว่าเป็นวิธีที่เด็ดอย่างแน่นอน และผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้ จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่เคยใช้กันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะใช้ในเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้น ซึ่งมันเป็น option หนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงว่า เฮ้ย Google Chrome เนี่ยมันทำได้ด้วยเหรอ มันทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้กับเพื่อนๆดู ปกติเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมี user Facebook เนี่ยหลายๆ Facebook เอาไว้ทำการตลาดหรือว่าเอาไว้ นู่นนี่นั่น ไม่ต้องบอกนะครับ บางคนอาจจะใช้ซ่อนกิ๊กใครจะไปรู้ แต่นี่แล้วแต่จุดประสงค์ของเพื่อนเอง แต่ว่าซึ่งในคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะสอนให้กับเพื่อนว่าจะทำยังไงให้ Google Chrome เนี่ยมันสามารถ ล็อกอินได้หลายๆ User ใน Google Chrome แค่ตัวเดียว เรามาดูวิธีเลยนะครับสำหรับวิธีนี้เดี๋ยวผมจะขอเข้า Facebook ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะ ตรงนี้ผมจะเข้าตัวนี้ละ อันนี้ก็คือเป็น Facebook ของผม Facebook หนึ่งก็คือสังคมแห่งการเรียนรู้ ตรงนี้ผมใช้ Facebook ตัวนี้เป็น Facebook หลักเลย แต่ว่าผมอยากมี Facebook อื่นเนี่ยที่จะเอาไว้ใช้ครับทำการตลาดเนี่ยผมจะทำยังไงดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้กับเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการ ซึ่งตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่าถ้าปกติเนี่ยด้านบนของเพื่อนเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นชื่อของ User เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ ผมกดตรงนี้ มันจะเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้น เห็นไหม เป็นรูปคล้ายๆนินจา แล้วตรงเนี้ย ซึ่งผมมี2 User แล้วผมก็จะสลับกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยผมสามารถเปลี่ยนบุคคลได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู ปุ๊บ ตรงเนี้ยผมจะมี2 User แล้วก็อีก User นึงเนี่ยก็คือต้นน้ำ ตรงเนี้ยผมจะสร้างได้ยังไง หลายๆคนเนี่ยอาจจะ อยากทำได้เหมือนกันเนี่ย มันทำยังไงเอ่ยสำหรับที่เราจะสามารถมี Google Chrome แต่ว่าเราสามารถใช้ User Facebook เนี่ยได้หลายตัว เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ซึ่งวิธีแรกเนี่ยเพื่อนๆให้ เข้าไปที่ตรงนี้เครื่องหมายสามเหลี่ยมเห็นไหม เครื่องหมายมหัศจรรย์ตรงเนี้ย เครื่องมือตรงเนี้ย หลังจากนั้นเพื่อนกดลงมา แล้วเพื่อนๆไปตรงตั้งค่าตรงนี้ ถ้าใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ setting ว่าข้างล่างเนี่ย บุคคล หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย person personal เนาะ ตรงเนี้ยมันจะเป็น ตัวกำหนดให้เราสามารถใช้ ตัว บัญชีของ Google Chrome เนี่ยได้หลาย user ตรงเนี้ยผมมี 2 user วิธีการที่จะเพิ่มบุคคลเนี่ยเพื่อนก็สามารถเพิ่มตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกอันนึง ตรงนี้ผมมี 2 อันละ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดู เพิ่มบุคคล ตรงนี้เพื่อนก็สามารถตั้งขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ชื่อว่าอะไรดี เมื่อกี้ต้นน้ำแล้วเอาน้ำต้นก็แล้วกัน เอาเป็นรูปอะไรดี รูปแมวไปละ เอาเป็นรูป เอเลี่ยนก็แล้วกัน แล้วผมก็กดเพิ่ม ปึ๊บ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรง ข้างล่างตรง toolbar ผมตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะมีไอตัวนินจากับไอตัวเอเลี่ยนตรงเนี้ยเพื่อนไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะใช้อะไร แต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลอง ใช้อีกหนึ่ง user ให้กับเพื่อนดู ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะลงชื่อเข้าใช้ Gmail เราเข้าไปที่ Facebook เลย เราก็พิมพ์คำว่า Facebook facebook.com ใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ไป หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีค่าอะไรทั้งอย่างเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นค่า default ตรงเนี้ยผมจะใส่ user ของผม ตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้ผมสามารถลอง ล็อกอินได้ทั้ง2 user แล้วก็คือ user ตัวนี้แล้วก็ user ที่เป็น Ninja และเพื่อนจะสังเกตว่าตรงนี้ผมจะมี user ที่เป็น Alien ถ้าเราจะเปลี่ยนบุคคลเนี่ยเราก็เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ผมจะมี3 user ละก็คือสังคมแล้วก็ต้นน้ำแล้วก็ น้ำต้นนะแล้วก็ต้นน้ำเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมี3 user ตรงนี้สามารถแก้ปัญหาการเพื่อนได้แล้วสำหรับใครที่มี user หลายคน แต่ว่าเรามี Google Chrome เนี่ยเราอยากใช้ตัวเดียวเราไม่อยากติดตั้งตัว Firefox เราไม่อยากติดตั้งตัว IE จริงๆ IE มันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่อยากใช้เรา ถนัดใช้ตัว Google Chrome มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้ ถ้าเพื่อนจะเพิ่มอีกเพื่อนก็เพิ่มบุคคลตรงนี้ได้เลย เราไม่ต้องไปเข้าเมนูตรงนั้นละ มันก็จะเข้าไปตรง Setting เหมือนเดิม ตรงนี้เพื่อนจะสร้างกี่ user ก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนๆสามารถสร้างได้เลย ตรงนี้เห็นไหม มันก็จะเป็นตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นคนที่ 1 ตรงนี้เราก็สามารถสร้าง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนการลบล่ะทำยังไงเดี๋ยวผมขอปิดเหลือ user เดียวตรงนี้ ส่วนการลบเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เข้าไปตรงนี้แล้วก็เข้าไปตรงตั้งค่า setting ใช่ไหม แล้วก็ บุคคลเพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้ผมมี4 user แต่ว่าผมจะลบไปอันนึงผมไม่เอาละ เพื่อนๆจะเห็นเครื่องหมายกากบาทตรงนี้แล้วก็กดลบไป ยืนยันอีกทีนึงก็กดลบตรงเนี้ยเพื่อนๆก็จะมี user ที่สามารถแก้ไขปัญหาการเพื่อนและสำหรับใครที่มี user Facebook เยอะๆ แต่ว่าอยาก login บน Google Chrome อย่างเดียว และอีกอย่างนึงเนี่ยมันจะ ไปปรากฏตรงหน้าเดสก์ท็อปของเพื่อนด้วย มันจะสร้างไอตัวตรงนี้มาเห็นไหมเพื่อนจะเห็นตรงนี้ มันจะสร้างไอตัวเบราว์เซอร์ที่เป็นรูปเอเลี่ยนของผมเนี่ยบนหน้าเดสก์ท็อปได้อีกด้วย ผมเชื่อว่าเคล็ดลับ ง่ายๆ ตรงเนี้ยผมเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนี่ยคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างมากมาย ถึงแม้มันจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆและก็เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งตรงนี้เป็นถือว่าเป็นวิดีโอที่ผม เป็นวิดีโอพิเศษเนี่ยที่ผมอยากมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ และก็ผมอยากบอกข่าวดีกับเพื่อนตอนนี้มีคน request เกี่ยวกับเรื่องของการ ให้ผมเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Adobe Photoshop CS ผมก็จะตอนนี้ผมได้เรียบเรียงแล้วก็ร่างมาเป็นคอร์สแล้วผมจะสอน Adobe Photoshop CS เนี่ยเป็นคอร์สเลยตั้งแต่ basic ตั้งแต่แบบคุณเข้ามาเนี่ยคุณรู้แต่ว่าไอคอนมันอยู่หน้าเดสก์ท็อปแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยโปรแกรมเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงแล้วมันใช้ยังไงเนี่ยผมจะเริ่มสอนตั้งแต่ basic เลยจนถึงขั้น advanced แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้งานต่างๆ ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมมิสเตอร์บลินก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แฟนพันธุ์แท้กด subscribe ด้วยนะครับ สับเลย สับตอนนี้เลย สับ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